ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูรถยนต์ IONIQ 5N นะครับซึ่งทางฮุนไดนำมาโชว์นะครับ ที่ IONIQ นะครับ True Digital นะครับ เดี๋ยวเราไป ชมรายละเอียดนะครับเดี๋ยวจะมีน้องๆมาแนะนำนะครับซึ่งเป็นรถไฟฟ้าระดับ High Performance ของฮุนไดนะครับ แล้วก็มีโครงการที่จะนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับหลังจากที่มีการนำ IONIQ 5 นะครับมาขายอยู่ในขณะนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ค่ะ IONIQ 5N ของเรานะคะ ก็จะเป็นรถสมรรถนะแรงสูงค่ะ แล้วก็มีความล้ำสมัยในเรื่องของไฮเทคเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าของเราค่ะก็จะมีในรูปแบบของ EV นะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกเลยของทาง N Brand นั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถขับได้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สามารถขับได้ในสนามแข่งนั่นเอง แล้วก็ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้เราจะเพิ่มดีไซน์ในเรื่องของความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นเส้นสายตรงนี้ค่ะ ที่เป็นแสงสีส้ม ตรงนี้จะเป็น Luminous Orange นะคะ จะเพิ่มความสวยงามค่ะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถนะคะใช้แรงม้าได้ถึง 609 แรงม้าตอนกด Green Boost ค่ะ เมื่อกด Green Boost แล้วเนี่ยอยู่ที่ 650 แรงม้านั่นเองค่ะ แล้วก็แรงบิดนะคะอยู่ที่ 740 นิวตันเมตรค่ะ เมื่อกด Green Boost แล้วจะอยู่ที่ 770 นิวตันเมตรค่ะ สามารถนะคะเหยียบ0ถึง100เนี่ยภายใน 3.4 วินาทีค่ะ แล้วก็top speed สูงสุดถึง 260 กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้เรายังไม่มีขายในประเทศไทยค่ะ แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีค่ะ ก็ยังไงก็สามารถติดตามข่าวสารผ่านทางฮุนไดได้นะคะ และด้านนี้จะเป็น IONIQ 5N นะคะ พี่ๆเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
เชิญทางด้านนี้ได้เลยนะคะ ขอเรียนเชิญทางด้านหน้ารถได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่โซน Vehicle Showcase ค่ะ และที่เรานำมาโชว์อยู่ทางด้านหน้านี้ก็คือ IONIQ 5 นั่นเอง ซึ่งถือว่าพิเศษมากเลยนะคะ เพราะที่นี่ค่ะ เป็นที่แรกค่ะที่เรานำมาโชว์ในประเทศไทยของเราค่ะ IONIQ 5N นะคะก็เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของทาง N Brand ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ภายใต้ฮุนไดของเรา ซึ่งเรานะคะอยากที่จะผลิตรถยนต์ที่มีสมรรถนะสูง แล้วก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยค่ะ และความพิเศษของ IONIQ 5N นะคะ ก็สามารถขับในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือว่านำไปขับที่สนามแข่งก็ได้อีกด้วยค่ะ และสีที่ทุกท่านเห็นสีฟ้านี้เลยก็เป็นสี Performance Blue นะคะและทุกท่านนะคะสามารถเดินชมรอบรถยนต์ได้ และถ้าท่านใดนะคะ อยากที่จะนั่งตรง Driver Seat ค่ะ ก็เรียนเชิญได้เลยค่ะ สามารถเข้าไปนั่งได้เลยนะคะ อยากให้สังเกตทางด้านในตรงนี้ได้นะคะ เบาะหลังก็สามารถปรับเลื่อนได้ด้วยนะคะ นี่จะเป็นจุดช่องชาร์จนะคะ จะมีไฟบอกสถานะชาร์จนะคะ แล้วก็จะมีช่องชาร์จค่ะ AC กับ DC ค่ะ
เราสามารถมีรีโมทอยู่ที่ตัวได้ แล้วก็ยืนอยู่ข้างๆรถอะค่ะประมาณสัก3 วิมันก็จะเปิดให้เองอัตโนมัติค่ะ
อันนี้เก็บของได้กี่ลิตรนะครับ บรรจุได้
ตอนนี้ 480
ตัวเครื่องยนต์นะคะจะเป็นมอเตอร์คู่ค่ะ มีแรงม้านะคะ 609 แรงม้าและสามารถ boost ไปได้ถึง 650 แรงม้าค่ะ แรงบิดนะคะจาก 740 เนี่ยก็ boost ได้ถึง 770 นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็อัตราเร่งนะคะ 0 ถึง 100 เนี่ยทำได้ภายในระยะเวลา 3.4 วิค่ะ Festival of Speed ค่ะ ซึ่งเป็นเทศกาลนะคะที่ได้รับการยอมรับจากวงการมอเตอร์สปอร์ตเลย แล้วเรานะคะก็ได้นำ IONIQ 5N เนี่ยไปทดสอบนะคะที่สนามเนอร์เบิร์กริงที่ประเทศเยอรมันค่ะ ซึ่งเป็นสนามที่มีความโหดและก็ท้าทายมาก ๆ เลยค่ะ และทางด้านนี้ก็จะเป็น merchandise นะคะ หรือว่าของที่ระลึกของ IONIQ 5N ค่ะ เราก็ได้มี IONIQ 5 มาก่อนค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่เราวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วค่ะ เรียนเชิญทุกท่านนะคะ เชิญชม IONIQ 5 ได้ที่โซนถัดไปได้เลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็น รถไฟฟ้านะครับ รุ่นแรกของทางฮุนได
แพลตฟอร์มค่ะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ Electric Global Modular Platform ค่ะ หรือว่า EGMP นะคะ ซึ่งตอนนี้ robot ขาแข็งของเราค่ะ จะมีการเปิดฝาที่ครอบแบตเตอรี่นะคะ ด้านในจะมีการบรรจุแบตเตอรี่ ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ค่ะ เป็นแบบโมดูลได้นะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ พี่ระวังด้วยนะคะ ขยับออกมาอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านจะเห็นแพลตฟอร์มของเราจะมีความเรียบเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเราจะไม่มีอุโมงค์กั้นระหว่างกลาง แล้วก็ระยะฐานล้อของเราค่ะจะอยู่ที่ 3,000 มิลลิเมตรนะคะทำให้ห้องโดยสารของเราดูกว้าง แล้วก็นั่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีการบรรจุแบตเตอรี่ไว้ภายในฐานล้อ การกระจายน้ำหนักจากล้อหน้าและล้อหลังค่ะ มีความสมดุลกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำของเราค่ะ สามารถควบคุมประสิทธิภาพในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นด้วย ไม่ว่าเวลาเราขับรถด้วยความเร็วสูงนะคะ หรือว่าเข้าโค้งค่ะ ตรงนี้ก็สามารถมั่นใจได้เลยถึงในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ EGMP แพลตฟอร์มค่ะ ใช่ค่ะ ของเรามันจะมี มันก็จะไม่เกิน 4 วิตัวแบบครอบตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ครอบตัวแบตเตอรี่ไว้อะค่ะ แล้วเราก็จะมีเป็นปลั๊กเป็น ค่ะถ้าเกิดตรงนั้นนะคะมันจะเป็นตัวอลูมิเนียมใช่แล้วก็ด้านในที่ครอบอยู่ก็จะเป็น ใช่ค่ะ มันจะเป็นการวางเอาไว้แล้วก็จะ ใช่ค่ะตรงนี้มันจะเป็นตัวฐานล้อ ใช่ค่ะ แต่ว่าเราจะมีตัวแบบว่าตัวแบบว่ากว้าง มีค่ะเขาจะมีการ ทำแต่ว่าอันนั้นเราจะแบบเป็นการส่ง ใช่ ใช่ เป็นอลูมิเนียม แต่ว่าเป็นอลูมิเนียมที่แบบ ค่ะแล้วเดี๋ยวในโซนถัดไปนะคะ จะพาพี่ๆไปรับชมค่ะทาง IONIQ 5N นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมค่ะของทางฮุนไดของเรานะคะ